สวัสดียามเช้าค่ะ เดือนพฤษภาคมวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พศหกสิบสี่ แม่หนูดีปลูกมะม่วงหาว ที่เขาเรียกกันว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่ไว้ประมาณ ห้าหก ต้นนะคะ แต่ที่เก็บผลได้ก็จะมี สี่ต้น นอกนั้นก็จะยังเก็บไม่ได้ และมะม่วงหาวมีประโยชน์นะคะ เห็นคน โตๆเขาบอกว่ามีประโยชน์ตั้งแต่ใบ ราก ยางเขาก็มีประโยชน์ เนี่ยถ้าลูกดำๆอย่างเงี้ยกินได้อะจะมีประโยชน์มากเลย แก่แล้วเขาก็จะลูกสีนี้ดองไม่ได้ เนื้อเขาจะเละ เก็บกินได้เลยนะคะ ของเราปลอดสารพิษค่ะ ของเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ เราใส่เป็นพวก ขี้งัวขี้ไก่ ปุ๋ยหมัก เอามารีวิวให้ดูเพราะว่าเรารู้สึกแปลกค่ะ เราปลูกมาหลายต้น แต่มีอยู่ต้นหนึ่งที่เขาไม่เหมือนคนอื่น ดูนะคะ ลูกเขาจะดก อันนี้เราเก็บดองไป สามสี่ รอบแล้วนะคะ ลูกเขาดก และส่วนมากเราจะเลือกลูกที่ออกก่อน เพราะเขาจะออกไม่พร้อมกัน แล้วก็เลือกที่ลูกโตๆหน่อยนะคะ เนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ย ลูกโตๆอย่างเงี้ยเนี่ย ดองได้แล้ว ส่วนเล็กๆอย่างนี้ก็ปล่อยไว้ก่อน เนี่ยเลือกโตๆ อย่างนี้เขาเรียกว่าใสๆ อย่างนี้เรียกแก่แล้ว นี่ไหมลูกโตๆ อย่างนี้ดองได้แล้ว ดองไปหลายรุ่นแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้องรอเขาสักสองสามวัน แต่บางทีถ้าเขาแก่นเขาก็จะไม่โตไปกว่านี้แล้ว สรรพคุณเขาตกห้าสิบกว่าอย่างนะคะ แม่หนูดีลอง search ไปดูมา แต่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ถ้าใครสนใจก็ search เข้าไปดูใน Google นะคะ แม่หนูดีแค่อยากจะให้บางคนที่ไม่รู้ได้ดูนะคะว่าผลไม้หรือ อะไรเขาเรียกว่าผลไม้หรืออะไรไม่รู้นะ มันคู่บ้านคู่เมืองมา เพราะว่าดูละครจักรจักรวงวงเรื่องไหนสี่ห้าเรื่องก็จะกล่าวถึงแต่มะม่วงหาวมะนาวโห่ พระรถเมลีเงี้ยดูมันตั้งแต่เด็กแล้ว แต่เพิ่งโตขึ้นมาก็เพิ่งเคยเห็นลูกแล้วก็เพิ่งเคยกิน สมัยก่อนไม่เคยรู้จักอ่ะ เพราะไม่ค่อยมีใครได้ปลูก ซื้อกิ่งมาแล้วก็มาลงปลูก เห็นไหมคะ ลูกเขาสวยนี่นี่เก็บไปประมาณห้ารอบแล้ว เขาจึงเหลือแค่นี้ อย่างเช่นต้นนี้ลูกเขาก็จะเป็นสีนี้ทั้งต้น เห็นไหมคะ เห็นไหม กินได้ค่ะ จิ้มพริกเกลือกินได้ดิบๆอย่างเงี้ยมีประโยชน์ หรือไม่เราก็เอาไปดอง วิธีดองก็ตามไปดูในคลิปได้นะคะ มีหลากหลาย ของแม่หนูดีก็มีวิธีดอง อย่างเช่นต้นนี้ นี่ก็ต้องรอเขาอีกสัก สี่ห้าวันเขาจะโตเต็มที่ แต่บางทีถ้าเขาแกนเขาก็จะเริ่มเหี่ยวแล้ว เป็นคนชอบปลูกก็เลยปลูกไว้ แต่พอปลูกเสร็จแล้วลูกออกมาเยอะก็เลยไปเซิร์ชดู โอ้โห สรรพคุณเขาเยอะมากมายมากเลย แก้ได้หลายอย่าง ยางก็แก้สมานแผลได้ ผลของเขาก็แก้ได้หลายอย่างเลย ที่รู้ๆน่าจะแก้ความดันหลอดเลือดหัวใจ ลองไปเซิร์ชดูนะคะ แม่หนูดีไม่มั่นใจว่าแม่หนูดีดูมาครบถ้วนไหม ก็จะมีนี่นะคะ สี่ต้นนี้เขาจะเหมือนกัน แต่จะมีต้นนี้ต้นเดียวนะคะ ที่ที่ตั้งคำถาม อยากถาม ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะคะ ว่าทำไม มะม่วงหาวไม่เหมือนกัน เขามีกี่สายพันธุ์ ตอนปลูกเราก็ไม่ได้ถามคนซื้อนะคะ ว่าเขามีกี่สายพันธุ์ แต่ที่รู้ๆอ่ะ คืออันนี้เขาจะออกลูกมา ถ้าถ้าโดนแดดเขาก็จะออกสีเลือดหมู แต่ถ้าไม่โดนแดดเขาก็จะเป็นสีเขียว เขียวปีเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ลูกเขาจะเขียว ออกลูกเป็นพั่ว ใครรู้คอมเมนต์บอกแม่หนูดีด้วยนะ ว่าสรรพคุณเขาดีกว่าลูกสีแดงๆ หรือว่าสรรพคุณเหมือนกันแล้วเขากินได้ไหม แต่ลองกินไปลูกนึงแล้ว อาการยังไม่ออกเพราะไม่รู้ไม่เป็นไรมั้ง ที่ดูมาเขาบอกว่าใบก็มีประโยชน์ ผลก็มีประโยชน์ ประโยชน์ของผลตกห้าสิบ กว่าประโยชน์ ลองไปเซิร์ชดูใน Google นะคะ แม่หนูดีก็ดูแวบๆ แล้วก็เนี่ยค่ะ ถ้าเขาออกมานี่นี่เขาแก่แล้วนี่เริ่มเหี่ยวแล้วเห็นไหม แต่ลูกเขาไม่เหมือน ไม่เหมือนกับแบบนู้นอะ แบบนู้นเขาสวย อันนี้เขาไม่สวยอ่ะ มันกินได้ไหมอ่ะ โอ้แต่ลำบากหน่อยนะหนาม นี่หนาม ตอนนี้ก็เริ่มแก่แล้วเนี่ย เขาจะเริ่มเหี่ยวแล้วอ่ะ ก็ต้องเก็บไปดองแล้ว ก็ลองดองดู ก็ลองกินน้อยๆก่อน ถ้าไม่ตายก็ <laughs> คงไม่เป็นไร เพราะกินเป็นลูกนึงแล้ว แต่ก่อนจะกินศึกษาผู้ใหญ่ก่อนนะคะ แม่หนูดีก็ไม่ค่อยรู้ เห็นไหมคะ เขาจะออกดอก แล้วก็ออกลูก และอันนั้นลูกสีดำเห็นไหม นู่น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  เดี๋ยวเก็บสิข้างล่างก็หนาม เห็นไหมคะ โอ้ยหนาม มันตามเลือดเลยนะคะ หนามมันเป็นอุปสรรคมาก เห็นนะคะ นี่เห็นไหมนี่ไอ้แก่แล้วร่วงเลยนี่ คิดว่ามันคงไม่มีพิษนะคะ เพราะว่าถ้ามีพิษเขาคงไม่ขายให้เรา ลองกินก่อนนะคะ ไม่ต้องล้างนะคะ ฉีดน้ำทุกเย็น อือหือ อือหือ อืม ใช้ได้เลยค่ะ อืม เปรี้ยวค่ะ อือหือ นี่ลูกสดๆ แต่เขาไม่มียางเยอะเหมือนต้นสีสีนะคะ เดี๋ยวลองกัดดู อือหือ เห็นไหมคะ อือหือ อืมค่ะ เปรี้ยวสะใจ ใครชอบกินเปรี้ยว ไม่มีอันตรายค่ะ กินเข้าไปได้เลย จิ้มพริกเกลือก็ได้ มีประโยชน์ ประโยชน์มากมาย คุณสมบัติดี แต่ทำไมไม่เหมือนชาวบ้านคะ อืม เห็นไหมคะ อืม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 เขียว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  อืม อือหือ ว้าว ได้เลือดแล้ว อืม อือหือ อืม อืม มีเพื่อนแล้วนะคะ ลูกๆ ลูกๆสองคน อันนั้นมาตอนสงกรานต์ติดรถมา ชื่อน้องสงกรานต์ อันนี้ ลูกสาวบอกให้ชื่อลูกจันทร์ หรือว่าวันจันทร์ แมวที่อื่นทั้งนั้นเลย มาอาศัยอยู่ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกแม่หนูดีด้วยนะคะ แม่หนูดีไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นพันธุ์ไหนอะไรนะคะ อืม ใครรู้ก็แชร์ประสบการณ์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่หนูดีด้วยนะคะ และแม่หนูดีจะพามาชม เรื่องราวที่น่ารู้ อีกนะคะ วันหลังจะพาไปชมผักเป็ดทอด อร่อย บางคนอาจจะไม่รู้จัก อันนี้ขอลากันไปก่อนเลยนะคะ กับเช้าวันศุกร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภา ขอให้ทุกคน ปลอดภัยจากโรค ระบาดไวรัส โควิด สิบเก้า ไปพร้อมๆกันกับแม่หนูดีนะคะ เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ แม่หนูดีก็เป็นอีกคนนึง ที่ออกไปขายของไม่ได้ โดนผลกระทบ แต่มี อะไรอยู่ในบ้านแล้วก็เก็บมาทำประโยชน์ ได้ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แม่หนูดีด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ๊งกริ๊ง